กลับมาเจออีกครั้งกับมังงะกับความตายครับ สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Week Read Manga EP ที่ 42 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่อง รักใสๆหัวใจข้ามรุ่นเล่ม 4 กับเติมฝันบนลายเส้นเล่ม 6 นะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องรักใสๆหัวใจข้ามรุ่นก่อนนะในส่วนของเล่ม 4 เนี่ย หลังจากที่คุรุมิห่างจากทาคุยะไปพักหนึ่งนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งนะ เพราะคุรุมิอยากปรึกษาเรื่องอัลบั้มจบการศึกษาทำให้ทั้งสองปรับความเข้าใจได้อีกครั้งเล่มนี้อ่านได้เรื่อยๆนะครับทาคุยะใจเต้นกับคุรุมินะเริ่มสับสนกับตัวเองคุรุมิเริ่มสนใจงานออกแบบหลังจากที่ได้เรียนรู้การทำอัลบั้มจากทาคุยะแต่ก็ติดเรื่องเงินเข้าเรียนต่อนิดหน่อยนะครับส่วนทาคุยะเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานออกแบบแบบที่เคยทำมาก่อนเพราะต้องปั้นเด็กรุ่นใหม่มาทำแทนเลยมีความคิดว่าอยากออกจากบริษัทมาทำงานอิสระด้วยตัวเองแทนเล่มนี้ส่วนใหญ่จะโฟกัสถึงอนาคตของตัวละครเป็นหลักนะครับส่วนเรื่องราวความรักสี่เศร้าเนี่ยอาจจะเพลาๆลงนะไม่มีอะไรให้พูดมากแต่ได้เห็นความรู้สึกของตัวละครเล็กน้อยนะครับลองอ่านเล่ม5เลยนะเอลิเริ่มสงสัยในตัวของทาคุยะที่ช่วงนี้ไม่ค่อยไปไหนด้วยกันครับต่อไปนะครับมาดีสู่เรื่องเติมฝันบนลายเส้นที่ส่งเล่ม6เนี่ยไม่ได้อ่านนานมากเลยหลงลืมเนื้อหาไปบ้างนะครับแต่พอมาอ่านเรื่อยๆก็จำได้ทีละนิดนะครับหลังจากที่ทาคาไดชิได้โอกาสวาดรูปเกี่ยวกับเรื่องจริงของวงดนตรีบูเวเรตซึ่งก็มีเรื่องให้ชวนทะเลาะกับเคนซากิเพราะไม่โอเคกับการที่เอาคนตายมาเล่าในเรื่องซึ่งเคนซากิพูดว่าจะไม่ให้เล่าตัวละครสำคัญได้ไงทำให้ทาคาไดชิเนี่ยอยากรู้เหตุผลจากพ่อที่วาดการ์ตูนตอนนึงให้ตัวละครแม่ตายหลังจากที่แม่ทาคาไดชิเสียชีวิตไปไม่นานพอได้รู้เหตุผลจากพ่อเนี่ยทำให้ทาคาไดชิเข้าใจมากขึ้นนะเล่มนี้เข้มข้นมากนอกจากอุปสรรคในการวาดมังงะแล้วก็มีความรักสามเศร้าเข้ามาแทรกนะเมื่อเพื่อนสมัยเด็กเคนซากิอย่างนานาโอะเนี่ยที่เป็นนางแบบกาเวียนะเจอเคนซากิโดยบังเอิญเพราะมาช่วยงานซึ่งนานาโอะลุกหนักจนทาคาไดชิเนี่ยเห็นแล้วก็ไม่พอใจนะซึ่งเรื่องนี้ทั้งสองเริ่มมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากขึ้นใครอ่านผลงานก่อนของอาจารย์อย่างฟูกะเนี่ยน่าจะอินกับเล่มนี้ไม่น้อยนะผมอินกับความสัมพันธ์ของฮารุนะกับฟูกะนิดหน่อยนะเพราะฮารุนะเนี่ยไม่อยากให้เอาเรื่องราวของฟูกะมาเล่าเท่าไหร่เล่มนี้จบได้คามากเลยนะครับเล่ม7ต้องอ่านต่อแล้วนะเนี่ยตอนพิเศษท้ายเล่มยังเยี่ยมเหมือนเดิมเลยนะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Week Read Manga ในสัปดาห์นี้นะใครที่อ่าน2เรื่องนี้มาแล้วบ้างรู้สึกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ mr.blue review และนิยายเว็บเด็กดีด้วยนะสวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？